สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมา พาแนะนำออฟฟิศทำคอมพิวเตอร์ค่ะ
แนะนำบ้านเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรามีบริษัทอยู่ชั้นล่างด้วยไงค่ะ
อ๋อ
อืมแต่ไม่บอกชื่อบริษัท
เอ้ยขอขอดูหน้าบ้านก่อนได้ไหมคะหน้าบ้านเป็นไงฮะ
หน้าบ้าน
นี่คือหน้าบ้านของเด็กจิ๋วนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่เป็นแมวค่ะไม่เกี่ยวค่ะแมวข้างบ้าน
นี่คือวิธีการขู่แมวค่ะ ให้แมวมันหนี
ผูกยังไงคะ
ไม่ เวลาสมมติว่านอนนอนตรงนี้หนูก็จะเปิดประตูแล้วแมวมันก็จะวิ่งหนีไปเลยค่ะ
เพราะว่าแมวเนี่ยจะชอบพรมเขียวนี้มากใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีความเย็นจากออฟฟิศออกมาค่ะ
แต่มันเย็นนะวันนั้นหนูล้าง
เหมือนหมาหน้าเซเว่นนะ
เออ หมานางเซเว่นตู้รองเท้านะคะ
อ่ะ
อันนี้รองเท้าเด็กจิ๋วรองเท้าใครก็ไม่รู้ค่ะ
เหลือแต่ของแคมูลค่ะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีพี่ๆมานะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ของปาปา
ป๊าป๊าอุ้ยของป๊าป๊าแคมูลเกิดเต็มตู้แล้วค่ะเด็กจิ๋ว
ของเคมูลเยอะสุดเลยค่ะ อันนี้ไม่นานมามากนะคะ เห็นไหมคะ ยังมีพลาสติกรองอยู่เลยค่ะ
มีพนักงานมาเพิ่มต้องซื้อตู้รองเท้าเพิ่มตามแต่จริงปาว่าไม่เกี่ยวปาว่าเป็นเพราะรองเท้าเนี่ยพวกบ้านเราเนี่ยแหละค่ะเต็มตู้นะ
นี่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะอีนกค่ะ เด็กจิ๋วก็ชอบขี่กวางมาเกาะกวนอีนกอยู่ตรงนี้ค่ะ เด็กจิ๋วชอบดูอีนกมาปีนปีนทำงานตรงนี้ค่ะ
คือเด็กจิ๋วว่าคืออินนกก็จะกลัวเด็กจิ๋วมากใช่ไหมคะถ้าเกิดอินนกกำลังปริ้นงานอันนี้อยู่อะค่ะปรินเตอร์เนี่ยค่ะแล้วคือหนูเคยทำเจ๊งไปทีหนึ่งจำได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เคยชนแล้วมันเจ๊งไปเลยโดนแคมุนว่าใหญ่เลยค่ะ
อืม
นี่เป็นกวางที่เด็กจิ๋วชอบขี่ในสมัย ไม่ก่อนแล้วค่ะ นี่โต๊ะอีกบค่ะ
นี่ดูรู้ไหมว่าอิตุมิโนอิโกะเขาทำงานด้านไหนกันนะฮะ ให้หนูให้หนูเดาค่ะอินนกทำอะไรคะ
อีนกทำเรื่องบัญชี
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ แล้วอิโกะอะฮะ
อีนกจะพวกเป็นทำงานพวกเรื่องด่วนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องด่วนเหรอ
ต่อนะคะ ว้าว
ห้องครัวมีอะไรบ้างคะเด็กจิ๋วคะ
อันนี้จะเป็นของอีป้อมส่วนสักส่วนใหญ่ค่ะ
ตู้เย็นเปิดมาเต็มล้นทะลักเลยเป็นของไอ้ป้อมเหรอคะ
นี่ค่ะเด็กๆชอบมาเล่นน้ำแข็งในตู้ค่ะ Let it go
แปลว่าที่ยิงเนี่ยเจ๋งเลยนะเราชอบเล่นกันนะลูกนะแต่ยิงให้มันเสียงฟิวสิคะลูก ยิงให้มันฟิว เนี่ยเนาะมันพุ่งไปไกลมากเฮ้ยจิ๋วเดี๋ยวไปเล่นบัดดลมกันเปล่าอยากรู้มันพุ่งไปไกลแค่ไหน
ถ้าพุ่งพักหอนาฬิกาไปตรงถนนนะคะ
เออ
ไม่ไหวนะคะ
ไกลมากนี่แนะนำชั้นสองหน่อยค่ะชั้นสองเป็นไงบ้างคะ
โอเค อีป้อมเขานั่งตรงนี้ค่ะนี่เขามีแจ็คเก็ตส่วนตัวด้วยค่ะเวลาไปตลาดนะคะ ขี่ไปฝั่งนู้น นี่อันนี้ของพี่เบิ้ลอันนี้ของ อันนี้เป็นของพี่เทคค่ะ
นี่ก็ไม่ถึงสามสิบคนสิฮัลโหล
ไม่ถึงแล้ว
อ้าว แล้ว
ก็พาพวกสามสิบ
ไม่แล้วหายไปไหนอ่ะไม่ใช่เขาเรียกว่าไปเป็นพวกที่ไปอยู่ไซต์ลูกค้าค่ะลูกไม่ได้อยู่ออฟฟิศค่ะ
ใช้ลูกค้าคืออะไรคะ
ไปไปนั่งกับลูกค้าหนูไม่รู้ใช่ไหมลูก เขาจะเข้ามาเฉพาะวันที่มีประชุมอ่ะหนูสังเกตสิลูก เห็นไหมวันที่มีประชุมอ่ะพี่ต้อพี่บอยพี่แจ็คเข้ามากันนะใช่ไหม
พี่นายหญิงพี่หญิง
เออ แล้วห้องทำงานแคมุนอยู่ไหนคะ
ห้องทำงานพี่มันอยู่ข้างบนนู้นนะ
ไม่ใช่ตรงเนี้ยค่ะที่ออฟฟิศเนี่ย
อ๋อ อันนี้โต๊ะแคมูนค่ะที่อ้วนที่สุดนะคะ นี่จะมีเขียนจดหมายถึงแคมูนด้วยนะคะนี่
จดหมายเขียนว่าอะไรครับ
แคมูนสุดอ้วนรักแม่และว่านแคมูนพุงอ้วน
แคมุนดีใจหรือเสียใจลูก
น่าจะดีใจนะคะ
ห้องทำงานป้ามีอะไรบ้างคะ
นี่นะคะคือพวงกุญแจที่จะให้ท่านผู้ชมค่ะอันนี้นะคะเป็นนมเป็นไอเวลากลับมาจากโรงเรียนเด็กๆกิน หรือไม่ก็ไปทำช็อกโกแลตปั่นนะคะ
อืม
เมื่อเช้าเพิ่งทำเองค่ะนี่เป็นไข่โปเกมอนปิกาจูค่ะ โอเคค่ะเด็กๆต้องประกอบมันเข้าก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันอยู่ข้างนอกนานมากเดี๋ยวมันจะเสียชีวิตนะโอโบ เข้าสิทำไมไม่เข้าอะ ลงล็อกก่อน มันไม่ยอมลงล็อกกันทำไงดีอะ
โอ้ <laughs> นี่อันนี้ต้องไปดูในรีวิวค่ะ อยู่ในช่องนิวทอยคนละช่องกันค่ะเด็กๆครับ
อันนี้ชื่อชื่อว่าอะไรบอกเลยได้ไหมคะ
ชื่ออะไรคะ ป้าไม่รู้จักชื่อตัวมันนะคะต้องถามเฮโร่ค่ะลูก
ชื่อไข่ โปเกมอน
นี่ดูตู้ปลาป้าป้าจิ๋วสวยไหมคะ
เออไม่สวยค่ะ
จิ๋วหนูรู้ไหมเมื่อก่อนตู้ปลาเนี่ยป้าจะเล่าให้ฟัง ก่อนหนูเกิดนะลูกตู้ปลาป้าป้าเนี่ยสวยระดับโลกเลย
จริงเหรอคะ
จริงแล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ในตู้เนี้ยนะป้าเอาไปตัดไปขายที่จตุจักรทุกอาทิตย์เลยค่ะ
เมื่อก่อนหนูเห็นป๋าชอบเอาอะไรมาคีบมาคีบเมื่อก่อนหนูเห็นป๋าชอบเอามา
ต้องคอยใส่ปุ๋ยทุกวัน ใช่ต้องดูแลทุกวันเลยค่ะลูกพอไม่ดูแลดู
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ป๋าไม่ได้ดูแลแล้วว่า
ก็ดูแลเด็กจิ๋วแทนนี่แหละค่ะ
ไม่เอาอยากให้ตู้ปลาสวยเหมือนตอนอดีต
ก่อนหนูเกิดเหรอคะ
ใช่
นั้นป้าก็ไม่อาบน้ำให้หนูไม่กอดหนูนอนนะได้โอเคไหม
เออ ไม่เอาสิ กรอบรูปอันนี้นะคะจะเป็นกรอบรูปตั้งแต่ตอนเด็กจิ๋วเกิดค่ะ
นี่อันนี้อันนี้ น่ารักเนาะ
ใช่ และปัจจุบันล่ะคะ
นี่ มาดูปัจจุบันสิคะ น่ารักกว่าอีก
อ๋อ จิ๋วจะพาขึ้นไปดูแคมูนช็อป
แคมุนช็อปอยู่ไหนคะเด็กจิ๋วคะ
แคมูนช็อปอยู่ชั้นสามค่ะ
ไม่ใช่ค่ะชั้นสี่ค่ะ
อ๋อชั้นสี่ค่ะเวลาพี่ๆมาประชุมกันเขาก็จะเข้ามาในนี้ค่ะ
อืม
นี่คือทั้งหมดนั่นคือลายมือป๊าหมดเลยนะคะเนี่ย
เออใช่ค่ะ
ลายมือป๊าเขียนตะวันมาก อันนี้เป็นห้อง นุกค่ะ นี่
โชว์เลยค่ะเด็กจิ๋วโชว์เลยค่ะ
อันนี้เป็นไม้สำหรับเด็กจิ๋ว
โชว์เลยค่ะมา
โชว์เลยใช่ไหมคะ
โอ้โห
โอ้
พอพอพอค่ะ
ป๊าค่ะ นี่ใครยังไม่ชอบปิดไฟไปแล้ว
ใครปิดแล้วคะ
ไม่รู้ค่ะป๊าป๊าค่ะ
อ่ะขึ้นไปดูสิคะ
อืม นี่ประตูลับไปบ้านจานเราแต่อยู่ค่ะ ซอมบี้
ฮะ มันจะน่าจะลงมีซอมบี้เหรอคะ
นี่
โอ้โหแม่มันรกแบบนี้คะเด็กจิ๋วฮะ
ของขายสิคะถึงได้ลงนะคะ นี่ค่ะบ้านเด็กจิ๋วประจำค่ะ
แอบใช่ไหม
แอบฟ้า
ไหนแอบไงคะ เฮ้ยเด็กจิ๋วอยู่ไหนอะเด็กจิ๋ว
อ่านี่
ตอนนี้อะไรขายดีสุดคะเด็กจิ๋วฮะ
อันที่ขายดีที่สุดก็
ตีรังผึ้งนี่ตีรังผึ้ง
เออดีรังผึ้ง รังผึ้งขายดีมากอะ
ขายจะหมดอยู่แล้วครับลูก
มีอันอื่นจะเห็นมีสองกล่องสามกล่องอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้มีอีกกล่องเดียว
อืม
อู้เช้ามาก นี่ค่ะเด็กจิ๋วได้ทำพังไปแล้วค่ะเพราะเด็กจิ๋วนั่ง อังนั่งอีกไหมคะ
นี่ไม่ต้องทำไมหนูกลับจากโรงเรียนแล้วชอบไปอยู่ที่แคมูนช็อปคะเด็กจิ๋วฮะ
มันสบายดีค่ะ
สบายไงฮะ
คือแบบมันเอาหมาลงมาเล่นได้แต่เดี๋ยวนี้เอาลงมาเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่า ของเยอะมากค่ะต้องให้ขายหมดก่อนเดี๋ยวจะเอาลงมาให้กัน